จัดการฝูงหนูป่าความยากระดับ บี คำอธิบายจัดการพวกฝูงหนูป่าที่เคยโจมตีทหารโครงกระดูก จัดการกับต้นตอของปัญหาจะได้ดีกว่ามาก เงื่อนไขค่าห้าร้อยตัว ฝูงหนูป่าปีศาจ แล้วแหล่งที่มาของฝูงหนูป่าปีศาจล่ะ นี่เราจะต้องเริ่มตรงไหนก่อนดีล่ะ นี่พี่ชายที่เจอฝูงหนูป่าปีศาจบ่อยๆอยู่ตรงไหนเหรอ นี่ฉันเป็นผู้หญิงนะอย่ามาเรียกฉันว่าน้องชายทำไมกันเนี่ย เออแล้วเราจะแยกออกได้ยังไงวะ ว่าโครงกระดูกตัวไหนเป็นเพศอะไรบ้างเนี่ย เออพี่สาวสุดสวยครับ ที่ที่เจอฝูงหนูป่าปีศาจบ่อยๆอยู่ที่ไหนล่ะครับ เฮ้ย ฝูงหนูป่าปีศาจพบได้ทั่วไปโดยเฉพาะทางตอนเหนือของเมืองแห่งความมืดและ และและอะไรเหรอ และพวกมันชอบจะขุดคุ้ยไปมาอยู่บนตัวของฉันด้วยนะคะ มันน่ารำคาญมากเลย ฉันละสงสารแฟนฉันมากเลยล่ะค่ะ เออ อืม เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ผู้ตกสู่ก้นบึ้งแม่น้ำเย็นๆบระดับทองแดงเลเวลสิบเจ็ดเลือด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ พลังโจมตี สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยเก้า พลังป้องกัน หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ ค่าชื่อเสียง หนึ่งพัน ค่าโชค ศูนย์ คำอธิบาย ผู้ทรยศที่ตกสู่ก้นบึ้งของไฟแสง นักผจญภัยผู้กล้าหาญ สังหารผู้กระหายเลือด คุณชั่วช้า การตายของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมาก ฝูงหนูป่าปีศาจ monster ปกติ เลเวล ยี่สิบสอง เลือด สามหมื่นห้าพัน พลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ พลังป้องกัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ skill แทะ ฝูงหนูพวกนี้ดูอันตรายชะมัดเลยนะเนี่ย ถ้าเราเริ่มดึงหนูมาสู้ตัวหนึ่ง พวกหนูป่าปีศาจที่เหลืออีกเป็นร้อยตัว ได้รุมโจมตีเราแน่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พวกแกวิ่งหนีอะไรกันนะ แจ้งเตือนของระบบ ฝูงหนูป่าปีศาจสังเกตเห็นออร่าชั่วช้าที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ แล้วใครจะไปรู้แล้วว่าออร่าชั่วร้ายจะถูกใช้กับอะไรแบบนี้ด้วย อย่าหนีนะเว้ย ย่างก้าวปีศาจ ในเมื่อพวกแกเลือกที่จะวิ่งหนีกันแบบนี้ งั้นพวกแกก็ไม่ได้ทำให้ฉันกลัวแล้วล่ะ สังหารครับ หนึ่งชั่วโมงต่อมา อี เอ็กซ์ พี บวก อี เอ็กซ์ พี บวก สองชั่วโมงต่อมา โอ้ กรอบข้อมือเหล็กดำระดับทองแดง พลังป้องกัน สิบถึงสิบสอง ผล พลังป้องกันบวก สามเปอร์เซ็นต์ คำอธิบาย อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นด้วยความเอาใจใส่ จะจ้างตีเหล็กแห่งเมืองระดับสาม ราคาแพงเกินกว่าที่นักผจญภัยทั่วไปจะซื้อได้ น่าเสียดายที่เราจะต้องเลเวลยี่สิบก่อน เพื่อที่จะสวมใส่อะไรดีๆแบบนี้ได้ งั้นฉันเก็บเอาไว้ในกระเป๋าฉันก่อนก็แล้วกัน ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นจากเขต มอรี่ พื้นที่ต้องห้ามของเทพ สำหรับการได้รับความสามารถพิเศษดี ความคล่องแคล่วในฐานะนักผจญภัยคนแรกที่รับความสามารถพิเศษ คุณจะได้รับรางวัลพิเศษระดับความสามารถพิเศษบวกหนึ่ง ชื่อเสียงบวกหนึ่งหมื่น คะแนนคุณสมบัติอิสระบวกสิบ ว่าไงนะ มีคนได้รับความสามารถพิเศษแล้วงั้นเหรอ มีผู้เล่นขยันขยันเยอะกว่าที่เราคิดว่าอีกนะเนี่ย การแจ้งเตือนของระบบ นักผจญภัยโปรดทราบว่าการสังหารฝูงหนูป่าปีศาจของท่าน ได้ดึงดูดความโกรธของบอสระดับเงิน ราชาหนูปีศาจแล้ว ราชาหนูปีศาจงั้นเหรอ ราชาหนูปีศาจบอสระดับเงิน เลเวล ไม่ทราบ เลือด หนึ่งแสนห้าหมื่น พลังโจมตี สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ความสามารถพิเศษ ไม่ทราบ คำอธิบาย ราชาหนูที่ได้สัมผัสต้นกำเนิดพลังงาน โอกาสอันน่าทึ่งทำให้มันมีพลังที่เหนือกว่าหนูปีศาจทั่วไป ที่โดยปกติแล้ว มันมักจะซ่อนตัวจากโลก โชคไม่ดีที่นักผจญภัยบังเอิญไปพบกับมันเข้า พลังป้องกันของมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พลังโจมตีเนี่ยมันโหดโพด แต่ฉันมองไม่เห็นเลเวลกับความสามารถพิเศษของมันด้วย แสดงว่ามันมีเลเวลสูงกว่าเรา แต่ว่า บอสระดับเงิน ฉันไม่ได้รางวัลจากการเป็นคนแรกที่ได้ความสามารถพิเศษก็จริง เพราะงั้นฉันจะปล่อยให้คนอื่นได้ผลประโยชน์จากการฆ่าบอสระดับเงินคนแรกไม่ได้เหรอ อย่างก้าวปีศาจ ยังกาปีศาจได้หยุดราชาหนูปีศาจไว้ ศูนย์จุดสอง วินาที ลบ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ บวก ห้าร้อย บวก ห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ทับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ damage โหดจริง ดีนะที่มีโบนัสจากฉายาที่ฉันใช้อยู่ ไม่งั้นคงสู้ไม่ได้แน่ๆลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า หนึ่งชั่วโมงต่อมา หนึ่งแสนห้าหมื่นทับ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยหก โดยปกติแล้วถ้าบอสเลือดถึงครึ่งหลอด มันจะเปิดใช้ความสามารถพิเศษ เพราะงั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้ว เฮ้ แจ้งเตือนจากระบบออร่าชั่วร้ายที่อยู่รอบๆของคุณได้ทำให้ราชาหนูปีศาจเกรงกลัวพลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณ และมันได้เลือกที่จะหนีไป หนีเหรอแกกล้าดียังไง แกคิดว่าจะดีได้หลังจากที่พวกเราสู้กันมาขนาดนี้แล้วเหรอ กลับมานี่เลยนะเว้ย ลบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แกจะหยุดฉันจากการได้คิวแรกกันเหรอ บวก สองพันห้าร้อย บวก สองพันห้าร้อย นี่มัน ฉันรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังจากพื้นที่ตรงนั้น นี่คงจะเป็นต้นกำเนิดของมันแน่ๆ อัญมณีสายฟ้าสีม่วง ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ ไอแอสสุดหล่อด้วยนะครับ